มาครับสำหรับ Revo ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หน้าหมูป่าหรือ MINI ROCCO นะครับ เกียร์ manual ไมล์สี่หมื่นย้ำอีกทีว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเลขไมล์สี่หมื่นเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของสวยเลยแหละนะครับ เป็นตัว Entry นะครับที่ได้ในส่วนของหน้า Rocco มานะครับ เกียร์ธรรมดานะ ใครตามหาตัวเกียร์ธรรมดาอยู่ห้ามพลาดเลย ราคายังไม่เข้านะครับ เข้าใหม่จริงๆพี่นะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บวกลบนะครับ เดี๋ยวถ้าราคามาผมอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะกัน นี่คือตัว Smart Cab Prerunner นะครับ หรือตัว cab ยกสูงที่ได้ในส่วนของหน้าใหม่นะครับนี่เลยพี่ สวยมากนะ ด้านในสวยกว่านี้อีกนะ ผมไม่ดูก่อน เพราะว่าด้านในนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เกียร์ manual มีในส่วนของ Eco แล้วก็ Power Mode นะครับ ครบจบเลยนะครับ ใครได้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะด้านหลังสีสวยครับอ่ารายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ แมนเพชรยนต์คนนิ่งใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับ วันนี้ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าไม่มีพลาดแน่นอน หรือใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มี Revo เข้าใหม่นะครับ เป็นตัว MINI ROCCO นะครับ ได้หน้าคล้ายๆ Rocco เลยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ เป็นตัว cab ยกสูงหรือ cab Prerunner นะครับ เป็นตัว Superflex ช่วงล่างใหม่แล้วเรียบร้อยครับ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ฟังไม่ผิดครับ รถปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์สี่หมื่นเท่านั้น ใครตามหาเกียร์ออโต้ไอเกียร์ manual อยู่นะ ขออภัยนะครับ เกียร์ manual อยู่คันนี้เลยพี่ ไม่มีพลาดไมล์สี่หมื่นเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วนะครับ โอนจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ หน้าใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ สองจุดสี่ เอ็น ที Prerunner Smart Cab นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หรือ R โฟร์ Wheel Drive นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวขับสองนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ manual นะครับที่เรารู้จักกันเนาะ ราคายังไม่เข้านะครับ ราคาอยู่ที่ผมคิดว่านะ น่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บวกลบ ห้ากลางบวกลบแล้วกันนะครับ อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าราคามาผมอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมความเดิมคันนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาจากอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวรถทุกคันต้องเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเนาะนะครับ นี่ครับซุ้มล้อนะครับ ได้คล้ายๆเหมือน Rocco ยาวมาจนถึงไฟตัดหมอกนะครับ นี่เลยนะหน้าใหม่ที่สำคัญเขาเรียกโฉม minor change แล้วกันนะครับ เป็น Entry โฉม minor change และที่สำคัญในส่วนของตัวไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime มีให้กระจังโครเมียมครึ่งท่อนนะครับ นี่ครับสวยมากสันเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเขี้ยวหมูป่านะครับ รถปี ยี่สิบสี่ นะคันนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ที่สำคัญบอกเลยว่ารถเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์นะครับ เพิ่งเอาเข้ามานะ ผมให้ดูก่อนนี่ครับ เลขประมูลนะยังอยู่ครบเลยนะครับโดยรวมนะขาวเดิมรอบคันครับที่สำคัญล้อแม็กสวยด้วย นี่ครับยางของ Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรียบร้อยพี่นะครับตัวนี้ก็เป็นระบบดิสหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบันไดอะไรก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้ กระจกนะครับเป็นโครเมียมนะกันสาดไม่มีให้อยากได้ติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องของแถมนะครับไม่กี่บาทผมจัดการให้ได้นะครับที่สำคัญในส่วนของตัวคลาสซีครับสีสวย แต่ผมดูจากยางแล้วน่าจะได้เปลี่ยนยางใหม่ให้นะโอ้โหเละมากเลย ผมไม่ขายสภาพนี้ให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเอายางใหม่ไปเลยพี่นะครับที่สำคัญนี่ครับช่วงล่างใหม่นะเป็นตัว Prerunner Superflex นะครับตัวนี้ก็ถือว่าไปเพิ่มแค่กล้องถอยใช้หน้าจอเดิมได้เลยนะ Toyota เขาไม่ห่วงออปชันแล้วได้หน้าจอทัชสกรีนแล้วเรียบร้อยกันชนก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับผมอาจจะถ่ายไว้หน่อยนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเอามาถ่ายครัวจองไม่ทันกันนะครับ liner นะครับ สีสวยนะอันนี้คือฝุ่นฝุ่นเคอะเลยนะผมล้างนี่บอกไว้เลยว่าดำปิดนะแต่อยากให้เห็นสภาพแรกเข้ากันพวกโครงสร้างนะครับ รถใช้งานเดิมๆแบบนี้เลย ผมล้างนี่บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าพี่ โดนน้ำยาสลายคราบผมไปเนี่ยบอกเลยว่ากิบครับ คันนี้บอกเลยว่ากิบ นี่ครับสีสวยใสๆนะครับสีขาวเดิมรอบคันครับตัวเลขคัสซีผมไปดูก่อน นี่ครับพี่เห็นสีขาวไหมอันนี้คือขาวขาวจากโรงงานนะยังไม่ลอกเลยนะ นี่ครับถือว่าสวยมาก นะด้านในสวยกว่านี้อีกนะขออนุญาตแป๊บนึงนะ นี่ครับ ด้านใน นี่ครับเบาะแคป เบาะนะครับเดี๋ยวผมมีการซักให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะเลขไมล์ สี่หมื่นสองพัน นะครับได้หน้าจอใหม่ของ Toyota นะครับเกียร์แมนนวล นี่เลยพี่นะครับแดชบอร์ดด้านหน้าสีสวยนะสภาพหลังคาโอ้โหแจ่มถุงยังไม่ได้แกะเลยนะ นะครับแต่โครงสร้างโดยรวมนะถือว่าโอเคมาก นี่เลยครับ ใครได้ไปยังไงคุ้มนะผมบอกเลยว่าคุ้มคุ้มที่สุดแล้วคันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ไมล์สี่หมื่น นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับว่าจะเป็นยังไงกัน ครับมาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเลยนะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ สังเกตกันไหมครับว่าจะไม่มี nameplate อยู่นี่นะ ตั้งแต่รถปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นมานะครับ nameplate จะย้ายตำแหน่งนะครับผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ นี่ครับ nameplate จะย้ายตำแหน่งมาอยู่นี่นะครับมาอยู่นี่นะนี่ข้างประตูนะครับรหัสเครื่อง สอง จี ดี นะครับ เอฟ ที วี ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัวสี่ประตูยกสูงเลยนะครับอัตราการเร่งดีกว่าแน่นอนเพราะว่าเป็นในส่วนของตัว cab นะครับน้ำหนักเบากว่าฟิล์มเป็นของ สาม เอ็ม ด้วยนะครับที่สำคัญคันนี้ เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปเมื่อเดือนแปดหกแปดนะครับปีก่อนเองนะครับเดี๋ยวผมเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ถ้ามันไม่ได้ผมก็เปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องผมมีการเปลี่ยนถ่ายให้ของเหลวมีการตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนี่ครับร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัดครับพี่ฝุ่นเคอะเลยนะครับแต่อยากให้เห็นสภาพแรกเข้ากันว่ามันไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนี่ครับสีเดิมรอบคันแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาด นะครับ นี่ นะครับหัวน็อตสวยยักษ์โซล่าการม้าการอะไรจากโรงงานนะครับอยู่ครบ คานด้านหน้าครับร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัด ใครได้ยังไงคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับราคายังไม่เข้าเดี๋ยวราคาเข้ามาแล้วผมขึ้นหน้าคลิปให้แล้วกันนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับคันนี้ผมไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะครับมันขายได้ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับตัวนี้คือในส่วนของ revo นะครับ สองจุดสี่ เอ็น ที Smart Cab PRERUNNER นะครับเกียร์ manual ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเลขไมล์ สี่หมื่น เท่านั้นราคาคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ ห้า ห้ากลางบวกลบนะครับเดี๋ยวราคามาผมอัปเดตให้ละกันนะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ